ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังเปดรีของบาร์เซโลนานะครับผมก็จากกองกลางนะครับผมขยับขยายไปเป็นเอ่อเป็น แอล ดับเบิลยู นะครับผมนะเป็น แอล ดับเบิลยู โอเคนะแต่เปดรีส่วนใหญ่ก็สร้างสรรค์เกมนะก็เคยเทียบไปแล้วแต่ก็นานมากเลยนะ เปดรีมันเดี๋ยวนะ เปดรี เปดรี น่าจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมทั้งหมดผมว่านะ เนี่ยสร้างสรรค์เกมน่าจะน่าจะทั้งหมดเลยแหละ นะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นเก้าหก เก้าหกมีหลายเวอร์ชันเลยนะ นะฮะ สร้างอันนี้ No Style ก็น่าจะเป็นสร้างสรรค์เกมมาแหละผมว่าไม่น่าหลุดจากนี้ ไม่น่าหลุดจากนี้สำหรับเปดรี นะโอเค เก้าห้า เก้าหกเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะตัวฟรีก็มีนะเนี่ย นะและตัวฟรีตัวนึงก็คือตัวตัวธานอสเวอร์ชันนี้ นะฮะ เปดรี ไอ้หนุ่มแปดปอดจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่านะเจอเขียว ฟีเจอร์เขียวก็เป็นของปีก่อนนะนะ hole player เหรอ อันนี้ hole player ว่ะแต่ตำแหน่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีเลยนะ ส่วนใหญ่เป็นกองกลางทั้งหมด นะกองกลาง ซี เอ็ม ทั้งหมดเลย นะครับผมโอเคมา มา ตัวที่ดีที่สุดน่าจะเป็นเวอร์ชันนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ที่ดีที่สุดผมว่านะผมว่านะ นะเราลงมาก็น่าจะเป็นตัวเก้าหก นะใช่ไหม อืมได้เกมรับ ได้ความเร็วได้อืมก็จะประมาณนั้นมันได้เกมรับตัวนี้ได้ได้เกมรับครบเครื่องกว่า ครบเครื่องกว่านะฮะโอเค ก็เป็นเก้าเจ็ดแหละดีสุดนะเก้าเจ็ดดีสุดแต่ตัวล่าสุดมันแค่เก้าห้านะ แต่เป็นฟีเจอร์ม่วงไม่มี boost นะถ้ามี boost นะผมว่าก็อาจจะถึงร้อยเหมือนกันนะก็อาจจะถึงร้อยนะโอเค ตัวสร้างสรรค์เกมเหมือนกันแต่คนละตำแหน่งว่ะ โอ้โห ฟีเจอร์พวกฟีเจอร์เขียวฟีเจอร์ม่วงมันได้ความหลากหลาย แต่เกมรับไม่เน้นอยู่แล้วตัวนี้ไม่เน้นเกมรับอยู่แล้ว นะถ้าตัดเกมรับออกนะ ตัดเกมรับออกมันก็จะเหลือประมาณนี้ stamina ได้ stamina นะตัวล่าสุดจะได้ ได้เกมรุกได้เลี้ยงบอล ได้จบสกอร์ ได้ได้ความโค้งได้ speed ต้นได้พลังการยิงได้ balance นะแต่ตัวนี้เป็นกองกลาง ได้จ่ายบอล ก็สมเหตุสมผลอยู่นะได้ความเร็วได้ stamina ก็ก็สมเหตุสมผลอยู่นะมันเทียบกันยากว่ะว่ามันคนละตำแหน่งว่ะ นะแต่ถ้าจับยืนกองกลางด้วยกัน ถ้าจับยืนกองกลางเหมือนกันนะ ตัวที่เป็นกองกลางแบบตามโปรไฟล์อ่ะนะที่โปรไฟล์มันมาเป็นแบบกองกลางอ่ะมันจะ น่าเล่นกว่าเพราะว่าอะไรมันมันจ่ายบอลได้ดีกว่านะแต่ตัวนี้โปรไฟล์มันมาแบบ แอล ดับเบิลยู อ่ะนะมันก็ออกแนวแบบเลี้ยงบอลนะครับผมเน้นจบสกอร์ประมาณนั้น นะฮะโอเค นะครับผมโอเคถามว่าตัวนี้ยืนได้ไหมก็ยืนได้ ยืนได้แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวนี้นะถ้ายืนนะถ้ายืนจริงนะมันคนละตำแหน่งคนละสไตล์เดียวกันแต่คนละตำแหน่งมันก็มันก็เทียบยากอยู่นะนะและน่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวด้วยนะนะ Pedri เทียบยากนะว่ามัน คนละตำแหน่ง เนี่ยเลี้ยงบอลดีนะตัวล่าสุดจะได้เลี้ยงบอล หลักๆอะนะเลี้ยงบอลนะครับผมจบสกอร์นะเลี้ยงบอลจบสกอร์แต่เกมรับไม่เน้นอยู่แล้ว นะไม่เน้นแต่เวอร์ชันอื่นนะมันจะได้เกมรับมาด้วยไง เพราะมันเป็นกองกลางไง นะเห็นไหมเลี้ยงบอลครองบอลนะครับผมจบสกอร์นะแต่เกมรับไม่ค่อยเน้น นะฮะก็จะประมาณนี้ได้เลี้ยงบอลแหละเอาง่ายๆได้เลี้ยงบอลที่ดีกว่าทุกเวอร์ชัน นะ ได้เลี้ยงบอลที่ดีกว่าทุกเวอร์ชัน จบสกอร์ก็ดีกว่านะครับผมเอาง่ายคือเลี้ยงบอลอะหลักๆนะครับผมหลักๆเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลจบสกอร์นะครับผมเลี้ยงบอลจบสกอร์นะพวก stamina อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เน้นมาก นะ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่กองกลางอะนะ ถามว่ามันยืนกลางได้ไหมก็ยืนได้นะ ก็ยืนได้แต่ระหว่างอ่ะ ระหว่างอ่ะ จากระหว่างแบบ แบบโปรไฟล์กองกลางกับกับตัวล่าสุดเนี่ยจะเลือกแบบไหนผมก็เลือกตัวที่ ที่โคนามิให้มาเป็นแบบกองกลางอะนะ นะก็คือตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับผมนะ เวอร์ชันไหนที่เป็น ซี เอ็ม ก็ก็ก็เล่นเวอร์ชันนั้นนะครับผมแต่ถ้าเอาตัว แอล ดับเบิลยู ไปเล่น ซี เอ็ม เนี่ย ผมว่า ยากนะ ยากนะถึงมันจะยืนได้ stat ไม่ลดก็เถอะแต่มันก็มันก็สู้ตัวพวกนี้ไม่ได้นะตัว ซี เอ็ม ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าอะไรจ่ายบอลตัว ซี เอ็ม ดีกว่าเยอะนะต้องยอมว่า จ่ายบอลเนี่ยตัว ซี เอ็ม ดีกว่าเยอะนะครับผมจ่ายบอลแม่นกว่าเยอะนะ stamina ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวล่าสุดเนี่ยมันเป็น แอล ดับเบิลยู นะก็ไปทางเลี้ยงบอลไปทางจบสกอร์ก็ถูกแล้วนะครับผมโอเคมันก็เลยเทียบยากนะมันก็เลยเทียบยาก เล่นตามตำแหน่งดีสุดเอาง่ายๆนะครับผมเล่นตามตำแหน่งดีที่สุดแล้วเพราะว่า stat อ่ะมันมันจะให้มาตามตำแหน่งนะครับผมมันจะให้มาเพื่ออวยกับตำแหน่งนั้นๆนะเหมือนเหมือน ซี เอ็ม อย่างเงี้ยนะมันก็ให้จ่ายบอลมา ให้จ่ายบอลมานะผมให้จ่ายบอลให้พวก stamina มาอ่ะเหมือน แอล ดับเบิลยู อย่างเงี้ยมันก็ให้เลี้ยงบอลมาให้จบสกอร์มานะครับผมให้ speed ต้นมาอะไรเงี้ยนะ มันก็เลยเทียบยากนะครับผมถามว่าตัวล่าสุดมีทีเด็ดไหมก็คือเลี้ยงบอลแหละทีเด็ดแต่ก็มีตัวที่เลี้ยงบอลดีกว่าอยู่นะ นะแต่ถ้าหลักก็จบสกอร์แต่จบสกอร์ดีกว่าทุกเวอร์ชันแน่ๆนะจบสกอร์ดีกว่าทุกเวอร์ชันแน่ๆนะสำหรับตัวล่าสุด โอเค แต่ stamina คือสู้ตัว ซี เอ็ม ไม่ได้นะนะไม่ได้ โอเค Pedri ได้จบสกอร์ ที่เพิ่มขึ้นมานะได้จบสกอร์แต่ก็ต้องลดพวกจ่ายบอลลงนะครับผมจ่ายบอลมันก็ไม่ได้ดีเท่าตัว ซี เอ็ม นะแล้วมันก็ลดไปเยอะ นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ เทียบกับตัวอื่นไม่ได้แล้วกันนะครับผม เทียบกับตัวอื่นไม่ได้เพราะว่าอะไร คนละตำแหน่ง stat ก็เลยออกไปทางแบบ คนละแนวนะ stat มันก็เลยออกไปทางคนละแนวมันไม่ได้ไปทางเดียวกันนะครับผม ถ้าเป็นตำแหน่งเดียวกันนะ นะถ้าเป็นตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกัน มันก็จะทรงนี้นะครับผมนะจ่ายบอลจะห่างกันนิดหน่อยครองบอลจะได้นิดนึงอะไรเงี้ยนะก็ต้องไปวัดกันที่อย่างอื่นนะพวกเกมรับอะไรเงี้ยนะฮะแต่ตัวล่าสุด มันเป็น แอล ดับเบิลยู มันก็เลยมันก็เลยเทียบยากนะถามว่าน่าเล่นไหมก็ถือว่าน่าเล่นนะนะก็ถือว่าน่าเล่นพอสมควรสำหรับเปดรีนะเพิ่มจบสกอร์ขึ้นมาเยอะ นะฮะได้ speed ต้นขึ้นมานะครับผมนะได้เลี้ยงบอลได้เกมรุกนะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเทียบค่าพลังเปดรีเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมถามว่าตัวที่ดีสุดของตำแหน่ง ซี เอ็ม ก็คือตัว เก้าสิบเจ็ดนะแต่ถามว่าตัวที่ดีสุดของตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ก็คือตัวล่าสุดเพราะว่ามันมีเวอร์ชันเดียว <laughs> นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's